โอเคครับ ผมก็จะมาเล่น เนื้อหาของ Goku Black ต่อนะครับ
オッケー、そのバトルだな。
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหาที่ว่าโกคูกับเบกับเบจิต้าไปโลกอนาคตของทังนะครับ ใช่จริงด้วย
一つだけ教えてやろう。
โอเค เราน่าจะได้รับเป็น
貴様を葬るのは
บทป่าเบจิต้านะครับ
このスーパーサイヤ人ブルーだ。
素晴らしいな。
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ชมจังเลย
戦闘民族が神の気をまとった姿がこれか。よく鍛え抜いている。しかし、所詮は人間。
โอ้โห จูบกันแล้วน่ะ อุ้ย
無様だな。
スーパーサイヤ人ブルーの前では無意味。
同じ顔したやつがやられてんのもなんか
อืม
複雑だな。
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
特製の時のベジータの気持ちがわかっぜ。
悟空さん、所詮は人間。あの口ぶり、
เอาไปไหนแล้ววะ
ブラックの正体はやはり神、Zamus なのだろう。
Final Fat
やっぱ
โอ้โห โดนเต็มๆ
そうなんかな。
諦めろ。
なんだ、今の感じは。
อุ้ยไม่ถึง ปั๊บอะ หลบได้ไหม ไม่ได้ ไม่ทัน ไม่โดน อืม
人間の身でよくぞそこまで。
มันมันยังไม่เอาจริงนะนะ
褒美にいいものを見せてやろう。
มันแปลงเป็นโกคูโรโรเซนะครับ
どうだこの色、
ถ้าเกิดอ่านภาษาญี่ปุ่นอาจจะอ่านว่าโรเซ่โรเซนะครับ
美しいだろう。
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเขาน่าจะแปลว่าโรสไหม
お前らの孫悟空よ、喜
เพราะว่าสีสีเหมือนเขาเรียกว่าเป็นดอกดอกกุหลาบ
べ。お前は俺によって美しさの頂点へ至る。
อย่างเงี้ยแม่งเอาเยอะเลย
おめえ何言ってんか全然わかんねえぞ。
แต่ผมขอเรียกเป็นโรเซนะครับ
所詮は人間風情。
อะไรเนี่ย
俺が奏でる言葉の気高さを
ซัด Final Fat โดน
理解できるはずもないのだ。俺の
อะไรติดมันติดต้นไม้เหรอ
志も美しさも。
ต้องสักแปด
そうよ。
俺という存在のすべては
อืม ลำแสงกระเทียม
ただひたすらに
โอ้
ここ。
โอ้
やっぱあいつ気持ち悪いな。
โอ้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  อุ้ย มันชาร์จช้านะ เราต้องเล่นจังหวะนี้แหละเราต้องเล่นให้เยอะเลย
終わりだ。
Final Flash
フラッシュ
เอาไปกินก็
ブラック、どこを見て話をしてやがる。貴様の相手はこの俺だ。
わからんのか？
เบ
お前の出番はもう終わったのだ。
เบจิต้าก็ฉุนนะตอนที่ว่าทั้งมาแล้วบอกว่า อะไรปกป้องใครไม่ได้รวมถึงแม่ด้วยมันก็แบบฉุนเนี่ย ทำร้ายบูมาเมียมัน
引き際をわきまえるんだな、前座。
เอ้า อุ้ยทีเดียวทีเดียวดับเลย
出るがいい、我が刃。先ほどお前を前座と呼んだが、訂正する。前菜だ、ベジータ。お前はいい味の前菜だったぞ。
แก แล้วก็สลบ ป๊าป๊า อ๋อเสียงทั้งนี่เองผมก็งงว่าเสียงใคร
前菜のおかげでまた俺は強くなった。さあ、メインディッシュを平らげて、さらなる高みへ登るとしようか。
下がってろ。よし、ベジータを頼む。
นะโกคูต้องมากอบกู้แล้ว
前もおめえが言ってた。痛みが私を強くするってこういうことだったんだ。今俺は人間個性にはたどり着けない場所にいる。この力、お前も味わってみたいのではないか。
มา เฮ้ย อืม อืม ชาร์จช้าใช่ไหม อุ้ย อะไรอะพลังขึ้นเต่า
そこまでです。
เสียงนี้มันเสียง Zamus ใช่จริงด้วย
約束したはずです。孫悟空のとどめは私が刺す
บทบทนี้ผมแนะนำว่าให้ให้ทุกคนไปดูเมะก่อนนะครับ
と。
เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูมาเลย แล้วคุณมา
君に会いに来ました。
คุณมาเล่นเกมอะ คุณจะไม่เข้าใจเนื้อหาเลยว่าไอ้ Black Goku มันมายังไง Zamus ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
おめえがブラックの仲間だったとはな。
เพราะว่าบทบทนี้ค่อนข้างจะเล่นกับการการเวลาค่อนข้างมากนะครับ
仲間ではありません。同志といったところでしょうか。
แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์ด้วยนะ
どっちにしろオラたちの敵っちゅうことに変わりはねえ。
โอเค เราต้องตบ Zamus ใช่ไหม
もうすぐ私が望む世界が実現しようとしている。私が望む正義の。
โอเค ข้ามเลย ขี้เกียจฟังมันพูดแล้ว เพราะว่าเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
甘い。
อุ๊ย
人間の中において、神に拳を振るう品性のかけらもないサイヤ人は、我が世界には特に不要な存在なのです。
เฮ้ย เดี๋ยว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 
なんだと。
เจอพลังขึ้นเต่าเคลื่อนย้ายในพริบตา
ハメハメハ。
ห้าเฮ้ย ใจเย็น อืม โดน ประชิดขนาดนี้
孫悟空は私の獲物のはずだが。
อันนี้ก็ Zamus อีกอะ
この体があいつを欲しがっている。
อันนี้มันคือ Zamus
その欲望は止められそうもない。
Zamus ที่ขอพร กับซูเปอร์ดราก้อนบอลให้ตัวเองเป็นซุนโกคูนะครับ
まあいいだろう。精神の未熟さと反比例し、強大な力を得てしまった世界最大の駄作サイヤ人。
เพราะว่าโกคูแบ็กก็คือ Zamus Zamus ที่มาจากไทม์ไลน์ของไทม์ไลน์ของทั้งทั้งอนาคตคือทั้งสิ้นหวังอะ
そんなサイヤ人を二人で殴り滅ぼすとしよう。
ส่วนไทม์ไลน์หลักก็ยังไทม์ไลน์หลักก็คือไทม์ไลน์ของโกคูนะก็ยังเป็นในนี่นะก็ยังเป็นไอตัว
おめえら嫌な奴らだな。
Zamus อุ้ยโอ้โหมัวแต่พูดเอาทั้งมาเหรอ
今度こそお前を、
ใจเย็นใจเย็น
お前たちを倒してやる。悟空さん、俺も戦います。
เอ้า
簡単な相手じゃねえぞ。
ล้มพอดี มาเซนโก
覚悟はできています。
よし、俺たちの力見せてやっか。
อืมอะไรวะเนี่ย
こんなことが。
โดนอันนี้ต้องโดนแล้วแหละ โอ้ม อะไรมึงทำอะไร
おれ、サイヤ人め。
พวกชาวไซย่า Final Flash
聞かぬなら。
傷が勝手に治った。
バカ。とどめだ。
เฮ้ย
降りないよ。
เอ้า
神の偉大な贈り物である知恵を私利私欲のために利用する愚かで野蛮な生命体が。
ต้องโดนแล้วแหละ โอ้ โดนผมว่าช็อตนี้น่าจะโดน Final Flash ไม่โดน มีสวนกูด้วย ไม่ขึ้นเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ต้องโดนแล้วแหละ อย่า โอเคเข้าซีนเลยไม่ไหวแล้ว
お前たちの勝手な価値観で人間を侮辱するな。ファイナルフラッシュ。
ตู
なんだと。
Zamus มันเป็นอมตะ
この不死身の肉体、これぞ神。この私にふさわしい最高の体。サイヤ人諸君、
เป็นเนื้อเรื่องที่ดูมั่วแต่ผมชอบมากนะไอ้ Black Goku เนี่ย
君たちの無駄な強さのおかげで、この肉体に偉大なる不死身さがより引き立つことに。
ผมว่าเจาะหน้าขนาดนี้ต้องโดนละ
スーパーサイヤ人になった俺の
อู้
最大級の技を放って。
ไม่โดนเลยไอ้สัส
自分たちの無力さを痛感しただろう。
โอเคเราเราจะสู้กับมันยังไงก่อนในเมื่อมันเป็นอมตะ
お前たちサイヤ人の攻撃など、所詮神の前では無力だ。
ชิบหายละ
まだ私と戦う意志が。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่งมาทำไม
己の無力さを学ぶまで何度でも挑みたい。
กดซีนกดซีนไม่ไหวละ
ここまで来たの
ตอนนี้ทั้งก็รู้สึกสิ้นหวังมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
に。もう俺には打つ手がないというのか。
โอเคไปเลย
あいつ攻撃が効かねえんか？
โกคูมาเล่นเอง
孫悟空、そしてトランクス。君たちの成した神に対する数々の無礼。その報いを身をもって味わうがいい。
ชนวนชนวนของ Zamus สุดๆเลยนะก็คือโกคูโกคูในไทม์ไลน์หลักมันไปตบ มันไปเขาเรียกว่าปะฝ่ามือกับ Zamus นั่นแหละ
おめえ、マジで自分も
หืม
不死身とか、つ、つりそう。
โอเคโกคูก็โดนโกคูแบ็กกับไอพวก Zamus นั่นลุมลุมสกรรมนะครับ
人間なき世界のために必要な力です。
คือสู้ไม่ได้เลยนั่นแหละ
終わりにしよう。
อันนี้คือมันจะปิดเราแล้ว
終わりだ。
ตายไปซะไอ้พวกชาวไซย่า นอนนิ่งเป็นผักแล้วนะ
終わりだ。なるフラッシュ。
เออมันก็นอนไปดิ ตอนมาอนาคตนะครับ
ベジータ、
ไอ้พวกพวกนี้สู้ไม่ได้นะโกคูเบจิต้าทั้งอะ
まだそんな力が残っていたとは。
ต้องกลับต้องกลับโลกเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าต้องกลับไป เวลา ปัจจุบันก่อนเราก็ต้องไปศึกษาแผนกันใหม่หมดเลย เอ้าอะไรวะ โอเค save save ไปเรื่อยๆ
いろんなバトルを見せてくれよな。クーラが変身して出てくるぞ。しかも大勢だぜ。
โอเคผมก็
どうかしてるよ。
ตัดคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นคลิปหน้าให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ